นี่เราจะมาเปิดตะกร้าโชว์นะครับ ก็มีสินค้าให้เราขายเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นกระจับเขาควายนะครับ ที่เราขายหลักๆนะครับ ก็จะมีชุด ยี่สิบ ต้นนะครับ ชุด สิบ ต้นก็มีนะครับ ตอนนี้กำลังร่วมโปรโมชั่นเลยนะครับ ลดราคาด้วยซื้อกันได้นะครับ แล้วต่อไปนะครับ เป็นตะกร้าให้เราเพิ่มมาใหม่นะครับ จะเป็นถุงเงินใช้ฉีดเพื่อเร่งดอกให้ต้นกระจับนะครับ ออกดอกไว หรือว่าจะเป็นพืชชนิดอื่นก็ได้นะครับ ฉีดได้เหมือนกันนะครับ เร่งดอกเลยแหละ ต่อไปก็จะเป็นเสือไบรท์นะครับ ใครเจอปัญหาหอยเชอรี่นะครับ กินต้นกระจับเอาไปใช้ได้นะครับ สูตรนี้ปลาไม่ตายนะครับ ปลาไม่ตายใช้ได้ปลอดภัยนะครับ ต่อไปจะเป็นเดมาติน สูตรนี้นะครับ หอยเชอรี่ตุยนะครับ ปลาเพี้ยทุกอย่างตุยหมด ต่อไปเป็นเฮกซาโคนาโซนนะครับ ใครเจอปัญหาเชื้อรานะครับ เอาไปฉีดได้เลยนะครับ ป้องกันได้ดีเลย ต่อไปคือฟูฟางนะครับ ใช้ย่อยสลายฟางข้าวในนานะครับ ใช้ได้ดีมากเลยนะครับ ต่อไปเป็นต้นกระจับแก้วของเราเหมือนเดิมนะครับ เราขายเหมือนกันนะครับ กระจับแก้วเป็นพืชโชว์ใบโชว์ดอกนะครับ ใครมีอ่างปลาเล็กๆซื้อไปปลูกได้นะครับ สวยงาม มูลไส้เดือน ใครปลูกผักปลูกผลไม้เอาไปใช้กันได้เลยนะครับ สิบสาม แถม สอง ถุงนะครับ เกรดพรีเมียมเลยนะครับ แถมเมล็ดแคลน้ำหมักด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหมือนเดิม โอ้โห อย่างดีเลย เอาไปลดพืชผักผลไม้ได้นะครับ คุณสมบัติอย่างที่เรารู้กันนะครับ เพื่อให้ดินร่วนซุยนะครับ ต่อไปเป็นมูลแพะนะครับ ขนาด หนึ่งถึงสอง กิโลไม่มีกลิ่นนะครับ สะอาด ต่อไปจะเป็นกาบมะพร้าวสับอย่างดีนะครับ สรรพคุณก็รู้ๆกันอยู่นะครับ กาบมะพร้าวช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น สร้างความร่วนซุยให้ดิน ขี้วัวสะอาด ไม่ค่อยมีกลิ่นนะ มีกลิ่นน้อยมาก ใครปลูกพืชผักผลไม้ซื้อไปใส่กันได้นะครับแล้วต่อไปก็จะเป็นกระจับของเราเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นกระจับแก้วชุดละสิบต้น กระจับเขาควายนะครับ ใครงบน้อยอยากซื้อไปปลูกน้อยๆห้าต้น เราก็มีแบ่งขายนะครับ หรือว่าอยากได้เยอะๆเลย สี่สิบ ต้นก็จัดกันมาได้นะครับ